และร้านที่จะกินวันนี้คือร้านบุญโภชนา ซึ่งบีมไม่เคย แต่ว่ารอบตัวคือเสียงลือเสียงว่าอ้างว่าแบบไก่ฉีกคือที่สุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาจะใช้ไก่แล้วก็เอาเกลือไปผัดกับเครื่องเทศใช่ไหมคะแล้วก็เอามาหมักไก่แล้วเสร็จแล้วก็เอาไก่อะไปห่ออีกทีนึงแล้วก็เหมือนเอาไปอบอีกทีแล้วเนื้อหนังอะมันจะแห้งๆมันจะออกแล้วเนื้อมันจะมีความแบบฉ่ำแต่ว่าไม่ได้แห้งหยาบ
texture หนังน้องจะมีความ ตึงเด้งนิดๆแต่ว่าความเค็มมันลงไปถึงเนื้อเลยทุกคนตกใจมากเมื่อกี้ก็แบบนี่มันทีมโซเดียมถูกใจมากกดไลค์ ดู ตอนนี้แม่ ขาดด้วยฟันข้างหน้าได้นี่มันก็คือว่าต้องนิ่มมากค่ะคนจีนเขากินแก้มกันไหมถึงในบ้านบิมอะแม่สอนแต่เด็กให้รีบกินแก้มให้กินแก้มไม่ใช่รีบเดี๋ยวข่าวว่าแม่คือสั่งสอนที่ดี สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะและตอนนี้ค่ะหลานมากกำลังดังใช่ไหมฉันก็เกิดอาการกินอาหารจีนแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าอุ๊ยควรชวนเพื่อนใหม่ที่เพิ่งรู้จักกันที่ร้านที่ไปรีวิวมากินอาหารจีนด้วยกันดีกว่าค่ะนั่นก็คือเกสของเราในวันนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือคุณดีจากร้านเติ่งเติ่งนะคะทุกคนคะเป็นลูกคนจีน
ใช่ค่ะ
ใช่ฉันก็เลยนึกถึงว่าถ้าเกิดเป็นอาหารจีนลูกคนจีนก็ต้องมีคนดีหรือเปล่าก็เลยเรียนเชิญมากินกันในวันนี้ค่ะและร้านที่จะกินวันนี้คือร้านบุญโภชนาซึ่งบิมไม่เคยแต่ว่า รอบตัวคือเสียงลือเสียงว่าอ้างว่าแบบไก่ฉีกคือที่สุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ค่ะเข้าไปข้างในกันเลยค่ะจองไปแล้วค่ะเข้ามา
ก็สำหรับร้านอาหารวันนี้นะคะจริงๆก็จะเป็นร้านอาหารจีนนั่นแหละแต่ว่า main ของเขาอะค่ะจะ main ไปทางโซนกวางตุ้งฮักกาเล็กๆอย่างเมนูที่เห็นข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นไก่อบเกลือเป็นเมนูของทางฮักกาค่ะหรือว่าพวกเมนูนึ่งซีอิ๊วแบบเนี้ยก็จะเป็นเมนูของทางกวางตุ้งหรือว่าจะเป็นพวกสไตล์แบบอบหม้อดินหน่อยๆก็ใช่ใช่ก็จริงๆอาหารแต้จิ๋วอะจะเน้นไปทางแบบกึ่งๆทะเลของแห้งนิดนึงอย่างหลายๆคนอะอาจจะนึกว่าน้ำปลาอย่างเงี้ยมันดูแบบไทยๆแต่ความจริงแล้วอะคนแต้จิ๋วอะเป็นคนที่นำให้น้ำปลามาเชิงพาณิชย์ในประเทศไทยใช่ มันจะมีความแบบเค็มๆคาวๆนิดนึงแล้วก็จะนิยมใช้แบบส่วนผสมของแป้งข้าวเจ้าอย่างพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เราเห็นแบบเนี้ยค่ะ
มีหน้าปลาชอบมากราดหน้าเนี่ยพอปลาเป็นเต้จิ๋วเข้าใจละฉันจริงๆแต่ว่าอิทธิพลที่ส่งผลกระทบต่อบีมันคือเวียดนามค่ะก็จะยากนิดนึงบ้านเป็นเวียดนามอีสานแม่ทำอาหารบ่อยไงอ่ะแต่อาหารที่อีสานค่อนข้างใหญ่ถามหน่อยทำไมคนจีนต้องกินไม่เป็นไร
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะสนุกเลยคือปกติเวลาไปทานอาหารจีนจะชอบเห็นว่าจานมันค่อนข้างใหญ่ทำไมถึงต้องเป็นจานใหญ่
ก็จริงๆคิดว่ามันมาจากการที่ว่าคนจีนนะคะจะนิยมอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่เป็นครอบครัวขยายคือถึงแม้ปัจจุบันเนี้ยมันจะแบบว่ามีก่อนหน้านี้มันจะมีนโยบายลูกคนเดียวหลังๆก็จะมีผ่อนปลนให้มีลูกได้หลายคนแล้วแต่ว่าเขาก็ยังชินกับการกินอะไรแบบอยู่กันเป็นแบบ
เป็นคนใหญ่
ขอโทษค่ะนิยมอยู่กันเป็นตระกูลใหญ่ใช่
ได้
ก็เลยมีกับข้าวหลากหลายแล้วก็เรียงแบบว่าเหมือนกับมีกิมมิคในการกินนะคะด้วยความเป็นชนชาติที่ชอบกินก็จะต้องมีแบบว่าจานนึ่งต้มทอดผัดอะไรเงี้ยกับข้าวหลายๆอย่างกินหลายๆคน
ก็ว่า นึ่งต้มทอดผัด
ใช่ใช่
กำลังชิมน้ำจิ้มค่ะทุกคนค่ะคนเดียวอธิบายน้ำจิ้มให้พิมฟังตอนนี้มันมี2ตัวเนาะไว้จิ้มกับไก่ก็คือมีซีอิ๊วน้ำมันงาแล้วก็กระเทียมพริกแต่อีกตัวหนึ่งเป็นน้ำส้มซึ่ง2น้ำจิ้มนี้ก็คือสามารถจิ้มกับอย่างหลายๆอย่างได้ค่ะแต่ขอเริ่มจากไก่ก่อนพอดี
ใช่ค่ะ
อยากกินไก่มากคือจริงๆร้านนี้มันเริ่มจากการที่ว่าลูกเพจบอกว่าพี่พิมชอบไก่ต้มเกลือที่เวียดนามใช่ไหมอยากให้ลองร้านนี้มันคล้ายมากค่ะในไทยก็แบบได้ขอมาลองหน่อยนั่นคือไก่ฉีกที่คุณดีบอกว่าเป็นไก่อบเกลือใช่ไหม
ใช่ค่ะคือแต่ไม่แน่ใจว่าร้านเนี้ยเขาใช้เป็นต้มหรือว่าอบแต่ว่าดั้งเดิมเลยจริงๆอ่ะเขาจะใช้ไก่แล้วก็เอาเกลือไปผัดกับเครื่องเทศใช่ไหมคะแล้วก็เอามาหมักไก่แล้วเสร็จแล้วก็เอาไก่อ่ะไปห่ออีกทีนึงแล้วก็เหมือนเอาไปอบอีกทีแล้วเนื้อหนังอ่ะมันจะแห้งๆมันจะออกแล้วเนื้อมันจะมีความแบบฉ่ำแต่ว่าไม่ได้แห้งหยาบ
อ่ะ
ประมาณนั้น
ลอง
จริงๆจานนี้มันมีทั้งคนแบบกินแบบเสิร์ฟร้อนกับเสิร์ฟเย็นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปกินทางแถบแบบโซนมาเลเงี้ยเราชอบกินเสิร์ฟร้อนแต่เหมือนร้านนี้จะเสิร์ฟเย็นนะ
อ่ะ
แต่บางคนก็จะกินร้อนๆแล้วแต่ชอบ
ได้
คือมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวนิดนึงเพราะว่าในเครื่องเทศที่เขาใช้อะนอกจากพวกต้นหอมกับตัวขิงแล้วอะมันจะมีพวกลูกเฉาก๊วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหลืองๆอะส่วนมากจะใส่เม็ดพุด
อืม
กีจีอะค่ะลงไปด้วยเพื่อเพิ่มสี
อืม
มันจะไม่ใช่ขมิ้นมันจะไม่ใช่ไม่ได้ด้วยขมิ้น
เป็นลูกคนไทยจะคิดว่านี่ขมิ้นแน่นอนแต่ว่า texture หนังน้องจะมีความ ตึงเด้งนิดๆแต่ว่าความเค็มมันลงไปถึงเนื้อเลยทุกคนตกใจมากเมื่อกี้ก็เลยแบบนี่มันทีมโซเดียมถูกใจมากกดไลค์มีหน้าลูกเพจบอกว่าพิมพ์ไปกินเดี๋ยวนี้เข้าใจแล้วคือมันเค็มแล้วก็แม้มันจะเย็นอะคือเนื้อมันไม่หยาบ
ใช่ใช่
คือปิ๊มได้หยิบส่วนอกไปแม้จะเป็นส่วนอกก็ยังแบบคือมันก็มี texture อกแหละ texture ความเนื้ออกแต่ว่าไม่ได้แห้งมากก็รู้สึกว่าอร่อยดี
ใช่แล้วดีว่าด้วยความที่แบบมันฉีกๆอะค่ะมันเลยแบบว่าเหมือนเส้นใยมันอะไม่ได้แบบเหมือนหั่นหั่นที่มันจะแบบหยาบๆแล้วรู้สึกว่าแห้ง
ชอบ แต่จริงๆอ่ะมันมีรสชาติเค็มอยู่แล้วทุกคนจะจิ้มหรือไม่จิ้มก็ได้แต่ถ้าจิ้มก็เพิ่มความหอมกระเทียมถูกปะ
ใช่ใช่กับน้ำมันงาดีว่าดี
อร่อยค่ะ ต่อมาไส้อันนี้แอบอยากถามพอดีไปเวลาไปจีนจะเห็นว่าคนจีนกินเครื่องในเยอะคนดีว่าเพราะอะไร
ก็เพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะดิคิดว่าจีนอ่ะเขาค่อนข้างเป็นคนที่แบบว่ามีความประหยัดอ่ะชีวิต เคยลำบากมาก่อนใช้
Zero waste
zero waste เราก็แบบว่าเลยเหมือนกับพอมีอะไรที่ทำได้อย่างเงี้ยก็จะเอามาทำแต่ว่าสไตล์การกินของเขาอะค่อนข้างต่างกันถ้าเป็นจีนตอนเหนือจะเน้นแบบว่ามีกลิ่นเครื่องในอยู่อารมณ์เหมือนญี่ปุ่นเกาหลีเนาะกินไส้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามาเป็นจีนตอนใต้ค่ะก็จะเน้นขูดไส้สะอาดล้างสะอาดอะไรเงี้ยอย่างอันเนี้ยเป็นไส้แก้วมันจะไม่เหมือนไส้ทั่วไปก็คือปกติไส้เป็ดทั่วไปที่เราเห็นนะคะสีมันจะเข้มๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันจะบางๆเพราะว่าเขาก็จะเอาไปล้างสารส้มก่อนเสร็จแล้วก็เอาไปแช่พวกด่างเหมือนทำปลาหมึกกรอบอะค่ะมันก็จะมีความกรึบๆอยู่
อ่า ขุ่น
ได้ยินดังถึงนี่เลยอะ
น้ำเป็ดไม่เหมือนร้านพะโล้เป็ดทั่วไปเลยจริงๆอะตอนแรกอะคิดไปถึงตอนที่คุณดีบอกว่าหรือว่าอาหารร้านนี้สไตล์จะเป็นแบบไม่รสจัดจ้านมากนะ
ใช่ใช่เราด้วยตัวเมนูมันนะคะเป็นเมนูแบบนึ่งซีอิ๊วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเป็นแบบซีอิ๊วเราก็เอาน้ำมันร้อนๆอะมาราดแบบนั้นมันจะมีความแบบจืดๆเชงๆนิดนึงอะไรเงี้ยที่เขาใช้ซับแต้จิ๋วเนาะประมาณนั้นก็จะเลยไม่มีกลิ่นพวกเครื่องเทศแบบพะโล้ปกติที่เรากินในร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดใช่
ใช่เป็นอย่างที่คุณนีพูดเป๊ะค่ะทุกคนดิฉันก็เลยตกใจว่าอ้าวไม่เหมือนที่คิดเพราะว่าปกติกินเป็ดแล้วมันจะกลิ่นพะโล้กลิ่นอะไรคืออันนี้คือไม่มี
ใช่ ใช่พวก
มันมีแต่ความเชงแล้วก็สารเค็มมันอ่อนมากๆแต่ใดๆคือไส้ก็กรอบจริงอย่างที่บอก
ใช่ค่ะถ้าอยากกินพะโล้แนะนำให้หาร้านแต้จิ๋วกินใช่เป็นแบบ
อ๋อ
signature เขา
มีความรู้และมีความรู้ทางนั้นก็มามีความรู้ไปด้วยกันค่ะหลายคนอาจจะมีแล้วที่นี่เพิ่งมีค่ะ ได้ยินมาว่าร้านนี้ทอดกระเทียมคือที่สุดเหมือนกันแล้วก็ตอนแรกอะทุกคนจะบอกว่าปลาหมึกทอดกระเทียมแต่ว่าฉันเห็นว่าร้านนี้มีไส้ทอดกระเทียมแล้วก็แอบเห็นเม้นต์หนึ่งใน Google บอกว่าไส้กระเทียมคือปังมากแล้วก็เลือกไม่ได้ก็เลยขอสั่งสอง เป็นอย่างที่เห็นแล้วถามคนนี้คนนี้ตัวไหนดีวะคนนี้บอกคนนี้ไม่เลือกค่ะ <laughs> ก็เลยโอเคนั้นบิมเลือกให้สองค่ะ ชิมขอเริ่มจากปลาหมึก กินแล้วค่ะ ยกมือเลยปลาหมึกดีมากปลาหมึกรู้สึกว่าเนื้อนิ่มจริงคือเนื้อมันมีความไม่เหนียวเลยแล้วก็หั่นมาชิ้นเล็กๆถูกป่ะแล้วแป้งที่คลุกไม่ได้คลุกหนาจนเกินไปคลุกแบบพอดีชิ้นเนื้อทุกคนมันแนบกับชิ้นเนื้อปลาหมึกแล้วกินแล้วก็เลยรู้สึกหอมแป้งแล้วก็ ทำไมอ่ะ
ไม่นี่ชอบเวลาคุณวิมแบบเล่าไง
แล้วก็หอมกระเทียมอร่อยแล้วไอ้ผงที่เคลือบข้างบนอ่ะก็ไม่ได้เยอะจนแบบอ่ะเต็มลิ้นขนาดนั้นแต่ว่ารสมีรสชาติในทุกๆคำก็เลยรู้สึกว่าวิชอบจังเลยทำดีจริงด้วยเนาะปลาหมึกต้องสั่งค่ะแต่ต่อมาจะลองกินน่องไส้
ดีขอซีอิ๊วหวานด้วยได้ไหมคะ อันเนี้ยเขาเอามาให้กินกับอันนี้จริงๆอันเนี้ยมันเป็นคือมันเป็นของอินโดเป็นคนจีนในอินโดเงี้ยเอามาทำคือเอาน้ำตาล โอทึงอะค่ะมาเคี่ยวกับซีอิ๊วเขาก็เลยเอาแบบว่ามากินคู่กันแต่ว่ามันฮิตในภูมิภาคแบบอาเซียนในกลุ่มคนจีนอาเซียนเออบ้านเราก็แบบเหมือนพวกจีแซอะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็เลยเรียกว่าซีอิ๊วดำที่บ้านบิมเรียกซีอิ๊วดำค่ะบอกว่าซีอิ๊วหวานดำเดียวคนที่บ้านกินของทอดเหมือนกันปลาปลาชอบอย่างเงี้ยไส้ทอดใช่ทีนี้ก็เลยมาคู่กับไส้ทอดแต่ไส้ทอดร้านเนี้ยเขาไม่ได้หั่นไส้ทอดเวียดนามไส้ทอดเวียดนามจะหั่นเป็นแบบเหมือนไส้พะโล้นึกออกไหมกลมๆใหญ่ๆแล้วหั่นเล็กๆๆๆอันนี้เขาหั่นเป็นเส้นยาวๆซึ่ง กินเข้าไปแล้วเหมือนปลาหมึกคือแป้งเขาคลุกพอดีแล้วก็แต่รู้สึกว่าเกล็ดแป้งความหนามันจะมากกว่าปลาหมึกนิดหนึ่งแต่ว่าของไส้คือนุ่มมากจอแล้วไม่มีกลิ่นแบบกลิ่นคาวของไส้เลยอ่ะดีมากไส้ก็คือประเสริฐจริงสมควรที่สั่งมาแล้วค่ะทุกคนค่ะแหมกัดให้ดูแบบไม่มีความแบบเหนียวเลย ดู ตอนนี้แม่ กัดขาดด้วยฟันข้างหน้าได้นี่มันก็คือว่าต้องนิ่มมากค่ะ
Snack snack
อร่อย
อันนี้คือเป็นไฟรายไส้
ใช่อันนี้ขอเรียกว่าเป็นปลายใจประเสริฐ ต่อมาอีกเมนูที่ดังที่นี่คือมะเขืออบปลาเค็มใช่เขาบอกที่นี่ดังเพราะว่าใช้ปลาเค็มอินทรีย์ดีอะไรเงี้ยหอมก็เลยอยากลองกินไม่ใช่หรอก อันนี้ก็เป็นเมนูกวางตุ้งของคุณดี
ใช่อันนี้เป็น signature ของเมนูกวางตุ้งเลยค่ะใช่
ตายแล้วเพิ่งรู้
ก็คือเขาจะฮิตแบบปลาเค็มเนี่ยแหละเราก็เอามาผัดผัดให้หอมๆแล้วก็เอามาอบกับมะเขือ
กินแล้วนะคะโอ้พี่ต่อหอมปลาเค็มจริงปลาเค็มตะโกน ตัวมะเขือมันไม่ได้นิ่มจนเกินไปด้วยเนาะมันมี texture ความแบบความเยื่อๆของมันอยู่มันก็กัดแล้วมันจะมีเส้นๆใหญ่อะไร
ใช่ใช่ค่ะ มันยังเป็นแบบมะเขือที่ไม่เละอะแบบกำสุกกำลังดีอะไรเงี้ยแล้วก็ดีว่าตัวปลาเค็มก็คือหอมกำลังดีแบบไม่แรง
ใช่
แต่ต้องกินกับข้าว
ใช่ตอนนี้เรากำลังรอข้าวเดี๋ยวสั่งข้าวก่อน น้ำตัวปลาเค็มอ่ะมันไม่มีกลิ่นตุคือบางคนจะชอบกินปลาเค็มตุๆหน่อยใช่ปะแต่อันเนี้ยมันมีปลาเค็มมันเป็นปลาเค็มที่แบบเราว่ามันหอม ไม่แบบแทบไม่มีกลิ่นตุเลยด้วยอร่อยมากชอบและพอคุณดีบอกว่ามันต้องมีครบทุกอย่างใช่ไหมเมื่อวานส่งไปดูให้คุณดีดูคุณดีสั่งประมาณนี้คุณดีบอกว่า อย่างตัวผัดกระเทียมแบบสองตัวมันซ้ำเอาไปสักน้ำสักหนึ่งมาฉันก็อ๋อคุณดีมีการจัดสำรับจริงๆด้วยว่าคนจีนต้องมีน้ำคุณดีบอกว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่นี่ก็ดังเหมือนกันคุณบิมชอบไหมคือต้มอะไรคะ
ก็เมนูนี้นะคะจะที่นี่เขาจะใช้ชื่อว่าผักขมต้มไข่เยี่ยวม้าแต่จริงๆตัวเมนูมันอ่ะก็คือเอาผักขมหรือว่าบางที่อาจจะเป็นปวยเล้งเงี้ยค่ะเอาไปผัดกับไข่เยี่ยวม้าไข่เค็มแล้วก็เอามาต้มเป็นน้ำแกง บางที่ไปเจอในชื่อภาษาจีนเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าน้ำแกงไข่สามสีหรือไม่ก็น้ำแกงไข่เงินไข่ทอง
ไข่สามสีก็คือมีไข่เยี่ยวม้าเป็นสีดำแหละ
ไข่เค็มก็จะเห็นสี
เหลือง
ขาวกับสีเหลืองบางที่ก็จะใส่ไข่ไก่สดไปด้วยแล้วแต่สูตรแต่ละที่แต่อย่างที่นี่ไม่มีไข่สดจะเป็นไข่เยี่ยวม้าไข่เค็ม
ซึ่งไข่เยี่ยวม้ามีตัวหนึ่งที่คุณดีบอกว่าเอ๊ะสิ่งนี้มันมีด้วยวันนี้ก็คือ
ใช่ใช่ปกติคนอาจจะกลัวค่ะไข่เยี่ยวม้าเนี้ยมันจะมีลายดอกเขาบอกว่าเหมือนดอกสนภาษาจีนกลางเขาเรียกว่าทรงควาก็คือมันเป็นการโชว์ว่าคุณภาพไข่อ่ะดี
อ๋อเหรอ
เป็นไข่เยี่ยวม้าที่ดีใช่เหมือนกับเนื้อไข่อ่ะมันดีมันเลยมีผลึกเกลือที่โชว์อยู่ในเนื้อตรงนี้
อ๋อนี่คือผลึกเกลือ
ใช่ใช่ก็คือกินได้ค่ะแล้วก็เจอของดีด้วยไม่ต้องทิ้ง
เพราะบางคนจะบอกมันเป็นราหรือเปล่าใช่ไหมคนไทยจะบอกมันเป็นราหรือเปล่ามันเหมือนมากเลยนะยองใหญ่เนี่ยไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ เนี่ยหน้าตาคล้ายอยู่ค่ะแต่ว่าไม่ใช่ส่วนมันที่เห็นนะคะปกติมันจะเกิดจากการผัดก่อนแล้วก็เอาน้ำแกงไปต้มมันจะมีความนัวนัวนิดนึงใช่
ซึ่งเมื่อกี้แอบเคยเมาคนดีคนดีก็บอกบ้านคนดีก็ทำอย่างนี้ในการต้มแกงถูกไหมคะก็จะมีการเอาไปผัดก่อน
ใช่ใช่หลายๆตัวก็ทำค่ะอย่างจับฉ่ายก็จะชอบไปผัดก่อนทอดก่อนเหมือนกัน
ไหนๆก็พูดถึงบ้านคนดีแล้ววันนี้เรามาในธีมหลานม่า ซึ่งคนดีก็เป็นหลานอาม่า
ใช่
ฉันถามว่าถ้าปกติบ้านคุณดีเนี่ยจะมีเมนูไหนที่เป็นแบบ เมนูประจำบ้านไหม
ก็คือถ้าเป็นเมนูที่แบบว่าไปกินข้างนอกไม่ได้เงี้ยเป็นเมนูง่ายๆค่ะอย่างจับฉ่ายก็คืออย่างของที่บ้านก็คือมันด้วยความเป็นสูตรที่บ้านรสกินมาตั้งแต่เด็กเนาะก็เลยติดคือที่บ้านอาจจะใช้เป็นผักอะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเอามาเราก็เอาไปทอดก่อนเสร็จแล้วค่อยเอาไปต้มก็จะไม่ใส่ซีอิ๊วดำไม่ใส่เครื่องอะไรเลยเป็นเน้นรสหวานของผักแล้วก็ใส่เกลือ ใช่จริงๆจับฉ่ายที่เราเรียกกันอยู่เป็นต้มต้มผักอะค่ะมันเป็นภาษาแต้จิ๋วแปลว่ารวมมิตรหรือบางทีเราอาจจะเห็นในพวกแบบเมนูของพวกไทยลำเหมือนกันจับฉ่ายคือแปลว่ารวมมิตรอะไรก็ได้มารวมมิตรจับตัวเนี้ยไม่ได้เป็นจับที่แปลว่า10แต่มันแปลว่ารวมๆกันอย่างที่ต้มต้มเนี่ยเขาจะเรียกว่าเคาะจับฉ่ายก็คือการเอาผักหลายๆอย่างอะมาต้มต้มเหลือๆอะไรก็เอามาต้มให้หมด
คือเคาะแปลว่าต้มจับฉ่ายแปลว่ารวมมิตรถูกไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วอย่างจับฉ่ายมาใช้กับเมนูอื่นได้ไหมคะ
ได้ค่ะอย่างถ้าเราไปร้านอาหารไหหลำมันจะเจอแบบพวกผัดจับฉ่ายก็จะมีเป็นที่เป็นผัดวุ้นเส้นแล้วก็ใส่ ซิงจี้ใส่อาหารทะเลใส่หลายๆอย่างผัดรวมกันเนี่ยก็เรียกผัดจับฉ่ายได้เหมือนกัน
เนี่ยดูดิผักเขามันแบบว่ามันผัดมาดูดีมากเลยก้านยังเป็นก้านไม่ได้แบบมันยังเขียวอ่ะมันไม่สลดมากที่มันไม่ได้แบบดูเละ
เขียว
นัวหมายถึงว่าซุปมันแบบ
มีมวล
ซุปมีมวลถูกต้องค่ะพี่ต่อคือเพราะมันเป็นไข่เค็มอ่ะแล้วพอมันเป็นละลายกับน้ำมันมีความทำให้น้ำมันเค็มขึ้นมาแล้วก็มีความมันครีมมี่ของไข่ตกไปอยู่หน่อยๆแล้วประเด็นคือผัก ที่เขาต้มผักโขมใช่ไหมพอผักโขมเคี่ยวนานๆแล้วแบบมันนุ่มปากแล้วมันก็มีความมันของตัวก้านของตัวใบก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น texture ที่เข้ากันนี่เองคือมีทั้งความมันจากผักแล้วก็มันจากน้ำแกงแต่ก็ไม่ได้มันมากเกินไปเพราะน้ำแกงเป็นน้ำแกงใสอยู่แล้วซุปคือนัวเลยเชง ดีอ่ะตัวนี้ก็คือซุปเค็มหน่อยๆด้วยกินกับข้าวก็จะพอดีมากสิ่งนี้คือไข่พันปีกินแล้วอายุจะเป็นพันพันปี ไข่เขาไม่กลิ่นดินมาสิวเขาไม่แรงด้วยนะมันก็มีพอซ่าๆแต่ว่าไม่ได้แบบจัดจัดอย่างเงี้ย
แล้วแบบทำเป็นไข่เยี่ยวม้าสุกอะค่ะไข่เค็มมันก็จะแบบไม่ขาว
ใช่ คือตอนแรกอะเกรงเหมือนกลัวเหมือนกันว่าแบบกินไข่กับซุปมันจะคาวหรือเปล่าแต่ปรากฏมันไม่คาวนะคือมีกลิ่นไข่อ่อนๆแต่ว่าไม่ได้แบบคาวมากมัน มาคือเมื่อกี้กินแล้วก็จะมีกลิ่นหอมกระเทียมก็รู้สึกว่าการที่ผัดแล้วให้ผักมันแบบมาผักมันเขาเรียกว่า texture ผักมันกำลังดีมันอร่อยจังเลย
ใช่ใช่เพราะว่าการผัดอะค่ะมันเป็นการลงน้ำมันใช่ไหมเราก็เป็นการให้ความร้อนสูงกับผักคือมันก็จะ keep ทำ texture แล้วก็กลิ่นแล้วก็ช่วยในเรื่องของอโรมาอย่างที่บอกมันก็เลยทำให้แบบน้ำแกงมันมีความ complex ขึ้น
ใช่แล้วแบบ texture ผักคือดีจริงๆอย่างพอดีบอกว่าผัดแล้วมันแบบเหมือนกับสตาร์ฟ texture ผักไว้ตรงนั้นนะเนาะ
ใช่
มันไม่เหมือนกันเอาไปต้มแล้วให้ผักมันเปื่อยไปอ่ะอันนี้เหมือนกับยังมี texture ผักให้เคี้ยวอยู่ก็เลยรู้สึกว่าอร่อยจัง ต่อมาเป็นเมนูที่อยากกินมาตั้งแต่บ้านเพราะเป็นคนชอบปลาบู่มากที่นี่เขาบอกปลาบู่นึ่งซีอิ๊วอร่อยแล้วพอคุณดีบอกว่าอาหารกวางตุ้งเนี่ยซีอิ๊วเขาดีฉันก็บอกคิดในใจว่าโอ้โหสั่งถูกต้องทำถูกต้องบิมค่ะแต่ถามไปว่าทำไมกวางตุ้งเมนูนึ่งซีอิ๊วถึงดัง
อ๋อเพราะว่าเมนูนึ่งซีอิ๊วอะค่ะเป็นเมนูแบบ signature ของอาหารกวางตุ้งเลยด้วยความที่ว่ากวางตุ้งอะเขาผลิตพวกวัตถุดิบอย่างซีอิ๊วอะออกมาเป็นของขึ้นชื่อถ้าเราลองสังเกตดูอะไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วในไทยส่วนมากอะยี่ห้อก็จะเป็นแบบของคนกวางตุ้งหรือว่าถ้าเป็นซีอิ๊วจีนจริงๆอะพลิกหลังขวดมาดูอะค่ะก็ที่มาอย่างเงี้ยบริษัทก็จะอยู่ทางกวางตุ้งเป็นหลักคือเขาว่าทำซีอิ๊วออกมาได้ดีแบบก็เลยแบบว่านิยมออกมานึ่งซีอิ๊วด้วยความที่ว่ากินรสแบบโทนรสของกวางตุ้งคือเน้นรสชาติของวัตถุดิบก็จะใช้แค่ซีอิ๊วอะพอมาดึงรสชาติหน่อยๆเค็มๆหอมๆแล้วก็วิธีการนึ่งซีอิ๊วของเขาอะก็คือ นึ่งปลานึ่งอะไรเสร็จใช่ไหมคะเอาซีอิ๊วลงไปแล้วก็เอาน้ำมันร้อนๆราดให้น้ำมันมันกระตุ้นกลิ่น
มาพูดถึงปลาบู่คนดีถ้าเราอยากกินแก้มคนจีนเขากินแก้มกันไหมอย่างในบ้านบิมอะแม่สอนแต่เด็กว่าให้รีบกินแก้มให้กินแก้มไม่ใช่รีบเดี๋ยวข่าวว่าแม่สั่งสอนไม่ดี แม่บอกว่าแก้มอร่อยสุดแก้มเป็นส่วนที่ดี
แก้มเป็นส่วนที่ดี
อย่างที่จีนเขาก็แบบมี
ท้องกับแก้มที่ฮอตฮิตใช่ค่ะ
ท้องกับแก้ม เห็นไหมล่ะพอมันก็จะมันแก้มมันก็จะนุ่มไง ฉะนั้นต้องขอกินแก้มก่อนให้คนดีหนึ่งแก้มแล้วให้เต็งหนึ่งแก้มบำรุงแก้มเราต้องการคอลลาเจนตอนนี้นะเราเริ่มไปแล้วเนี่ยทางเนี้ย อ่ะให้แก้มเขาเลยหนึ่งเห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
คุณทศคะถ้าแขกรับเชิญน่ารักฉันก็เสียสละให้เขาได้ค่ะเห็นไหมคะ
เฮ้ยพี่ดา
ซีอิ๊วเขาหอมจริงด้วยอ่ะ คุณดีเคยบอกเป็นว่าเมนูซีอิ๊วของทาง กวางตุ้งมันจะเป็นหวานนิดนึงซึ่งหวานจริงแม่มันจะเป็นเค็มติดหวานแบบหวานกลมๆอ่ะเออไม่คิดว่าจะเจอรสนี้หรือเปล่า เนี่ยแล้วซีอิ๊วเขามันมีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นซีอิ๊วดำหน่อยๆเออแปลกดีแล้วก็หอมจากตัวพวกข้างบนพวกต้นหอมใดๆส่วนเนื้อปลาคือแก้มเขาคือนึ่งมาพอดี
เราก็ไม่คาวอะค่ะ
ใช่ไม่คาว
คือดีว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของแบบร้านอาหารจีนอะคือเน้นความสดของปลาอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้มีอะไรเยอะมากมีแค่ซีอิ๊วน้ำมันต้นหอมขิงแล้วก็ปลาเลย
ใช่แล้วพอกินแค่เนี้ยเนื้อปลามันเลยเด่นขึ้นมาเลยไงถูกไหม
ใช่
แล้วมันก็เป็นปลานำแล้วก็หอมซีอิ๊วกรอบๆอร่อยมากเดี๋ยวขอชิมตัวอื่นว่าน้องนึ่งได้พอดีหรือเปล่า ชิมแล้วนะคะ เขานึ่งพอดีจริงเนื้อท้องซุยนุ่มแต่ว่าด้วยความเป็นปลาบู่นะมันจะมี texture กล้ามเนื้อปลาบู่ที่มันแบบกรึบกรึบกรึบในปากอร่อยดี
มันนุ่มแต่แน่นอะดีชอบปลาบูเหมือนกัน
จริงแล้วปลาบู่หากินยากเนาะ
ใช่ใช่
พอเจอร้านสดแล้วแบบเขาเขียนว่าร้านนี้มีปลาบู่สดมากๆก็เลยรู้สึกว่าต้องสั่งค่ะ และนี่ค่ะก็คือร้านบุญโภชนานะคะร้านดังย่านสีลมก็คือเป็นแนวสไตล์กวางตุ้งเนาะ
ใช่ค่ะเป็นสไตล์กวางตุ้งก็จะเป็นแบบทั้งกวางตุ้งแบบกวางตุ้งแล้วก็ไปทางฮักกาด้วยอืม
ใช่ก็จะมีความแบบ local มากๆก็แล้วราคาก็ย่อมเยาแล้วว่าวันนี้สั่งทั้งหมดอะหมดประมาณ 2,000 เองราคาดีอะถ้าใครอยู่แถวนี้ค่ะบ้านใกล้เรือนเคียงชวนคุณพ่อคุณแม่มากินได้ค่ะหรือว่าชวนเพื่อนร่วมงานมากินก็ได้ค่ะก็ฝากร้านบุญโภชนาไว้ด้วยความหวังอ้อมใจนะคะแล้วก็วันนี้ฝากร้านค่ะ
ค่ะฝากร้านเติงเติงเตาแบกกระทะด้วยนะคะเป็นร้านเครื่องดื่มแล้วก็ขนมหวานสไตล์ครอบครัวเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่ตรงไหนคะ
ตลาดพลูค่ะวายเข้าตีม
ใช่อยู่ที่ตลาดพลูค่ะตอนนี้เขาติดหลานม่าเห็นไหมใช่ไป่แวะตามรอยหลานม่าแล้วก็แวะเติ่งเติ่งได้ด้วยค่ะ
หลานมากกำลังมาใช <laughs> ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะตอนนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวจะชวนน้องไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ละเจอกันที่เซี่ยงไฮ้เมื่อไหร่ไม่รู้แต่เร็วๆนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
คือไข่เยี่ยวมาเนอะบางคนเขาเรียกว่าเป็นไข่พันปีฉะนั้นคุณดีสอนไปว่าคนจีนเขานิยมกินแบบอะไรบำรุงอันนั้นบิ๊มกินไข่พันปีมันก็จะอายุยืนเป็นพันพันปีหมื่นหมื่นปีใช่ไหม <laughs> คุณดีบอกอะไรของมึงนี่
อ๋อวันซวยวันสักหมื่นปีหมื่นหมื่นปีหมื่นหมื่นปีเอา
ว่านซุยว่านซุยเขารู้ว่าอะไรนะเขาจะพูดว่าว่านซุยว่านซุยอะไรนะ
ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี
ถูกต้องฉันเองทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปีค่ะ